AB สี่สิบสี่ รุ่นขายดีเข้ามาเพิ่มแล้วค่ะ มีสีใหม่เข้ามาเพิ่มอีกสองสีนะคะ เสื้อบวกมาสลินินเกรดพรีเมียม เนื้อผ้าขึ้นลายเนื้อผ้ามีความนุ่มผ้าดีมากค่ะ งานปักฝีมือสวยมากๆค่ะ ขอบแขนใช้ยางยืดอย่างดี เสื้อสวยงานเนียบใส่สวยใส่สบายจริงๆค่ะ ดอกจันดอกจันมัสทรงสวยปรับเข้ากับโครงหน้าใส่แล้วหน้าดูเรียวยาว ใช้ผ้ามัสลินอย่างดี ซับด้านในดอกจันดอกจันมีห้าสีขาวเหลืองแดง สีใหม่ส้มอิฐฟ้าคราม อกฟรีไซส์ สี่สิบสี่ เอวฟรีไซส์ สี่สิบสี่ สะโพกฟรีไซส์ สี่สิบหก วงแขนบน ยี่สิบสอง แขนยาว ยี่สิบ ขอบแขนล่างฟรีไซส์เสื้อยาว ยี่สิบสี่จุดห้า ราคา หกร้อยเก้าสิบ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช วี ที ดอท ติ๊กต็อก ดอท คอม สแลช แซด เอส บี วี กลูเฮอร์ สแลช จะแตะลิงก์ สั่งได้เลย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้อผ้าผู้หญิง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฟชั่นสาวอวบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุคคุณหนู เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้อผ้าสวยดูแพง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้อผ้าพร้อมส่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชุดสวยผู้หญิงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฟชั่นสายหวาน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้อผ้าสีแดง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้อผ้าสไตล์เกาหลี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฟชั่นหน้าร้อน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดินช้อปสไตล์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้อผ้ารับหน้าร้อน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้อผ้าใส่สบาย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฟชั่นสาวมั่น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้อผ้าใส่ออกงาน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม plus fashion เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้อผ้าสวยๆ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้อผ้าดูดีมีสไตล์